เม้ก อภิสิทธิ์จากเด็กติดยาสู่ลูกทุ่ง ร้อย ล้านวิวช็อกเคยโดนจับของลับหน้าเวที นักร้องลูกทุ่งอินดี้ เม้ก อภิสิทธิ์ เจ้าของเพลงฮิตติดหูยอดวิวทะลุ ร้อย ล้านวิวเปิดใจในรายการเบิ้ล AM เล่าเรื่องราวชีวิตสุดแสนยากลำบากก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินชื่อดัง ชีวิตสุดแสนยากลำบากก่อนก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จ เม้ก อภิสิทธิ์เล่าว่าก่อนจะมาเป็นนักร้องดังเขาเคยผ่านชีวิตที่ยากลำบากบ้านล้มละลายต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองแถมยังเคยเป็นเด็กติดยาแต่ด้วยความรักในเสียงเพลงดนตรีเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางเขาให้ก้าวผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากมาได้ จุดเริ่มต้นของเส้นทางสายดนตรี จุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้องของเม้กคือการประกวดไมค์ทองคำซีซั่นหกแม้จะไม่ได้แชมป์แต่เขาก็ไม่ย่อท้อต่อยอดเส้นทางดนตรีด้วยการรับจ้างร้องเพลงตามรถแห่ ความสำเร็จที่ไม่คาดคิด หลังจากนั้นเม้กได้มีโอกาส cover เพลงพี่จอห์นนี่ผู้บริหารค่ายเพลงชื่อดังเห็นแววและชวนเขามาอยู่กับค่ายและด้วยความสามารถเพลงของเม้กก็โด่งดังยอดวิวทะลุร้อยล้านวิว ชีวิตส่วนตัวของเม้ก อภิสิทธิ์ เม้ก อภิสิทธิ์มีลูกชายหนึ่งคนชื่อเสือซึ่งเป็นกำลังใจสำคัญในการใช้ชีวิตเขาไม่กลัวว่าการมีลูกจะทำให้กระแสความนิยมลดลงเพราะเชื่อว่าเรื่องลูกเป็นเรื่องธรรมชาติและเป็นสิ่งที่ควรได้รับการยอมรับ ชีวิตหลังความสำเร็จ เม้ก อภิสิทธิ์เผยถึงเป้าหมายชีวิตหากเขาสามารถร่ำรวยจากการร้องเพลงเขาจะเลิกร้องเพลงและไปบวชเพราะอยากใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายตัดขาดจากโลกภายนอกและอยากรู้ว่าชีวิตแบบนี้จะทำให้จิตใจสงบได้หรือไม่ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนมองว่าการตัดสินใจเลิกร้องเพลงและไปบวชเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นของอาชีพ เหตุการณ์ที่น่าตกใจ เม้ก อภิสิทธิ์เผยถึงประสบการณ์สุดช็อกที่เคยโดนจับของลับลูกเป้าบนเวทีซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยแม้จะไม่รู้สึกโอเคแต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นกับการร้องเพลง สรุป เม้ก อภิสิทธิ์เป็นตัวอย่างของคนที่ผ่านชีวิตสุดแสนยากลำบากแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความรักในเสียงเพลงทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องชื่อดังแม้จะมีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างแต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่นและสร้างผลงานเพลงที่สร้างความสุขให้กับแฟนเพลง